าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยุทธการจุลบลรายงานตัวค่ะ วันศุกร์นะคะเป็นวันแห่ง behind the scene นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบื้องหลังแล้ววันนี้นะคะ เราได้บุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่านะคะโยมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยกับโยค่ะ ท่านประสพเรียงเงินนะคะ ท่านอธิบดีนะคะ ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณโยและสวัสดีผู้ฟังและก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะวันนี้เป็นวัน behind the scene เป็นวันของความที่เป็นเบื้องหลัง ซึ่งท่านก็เป็นเบื้องหลังความสำเร็จนะคะ มาเนี่ยหลายงานแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีนะคะ ที่จากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยตอนนี้ก็มาอยู่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านคะก่อนอื่นเลยนะคะ แน่นอนเลยพอเวลาพูดถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ หลายๆคนก็คงจะเอ๊ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเขามีทำอะไรบ้างเหรอคะท่าน
ครับจริงๆแล้วกรมส่งเสริมวัฒนธรรมชื่อมันชื่อกว้างนะครับ
ค่ะ
ภาระงานจริงๆดูเหมือนจะฟังทำได้ทุกเรื่องใช่ไหมครับด้านวัฒนธรรมทั้งหมด
ใช่ใช่ค่ะใช่เหมือนทำทุกอย่างอะ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับถ้าทำได้ทุกเรื่องแปลว่ากรมอื่นก็ไม่ต้องมีละมีกรมนี้กรมเดียวพอ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วถ้าดูผมขออนุญาตอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือเราทำที่คนอื่นไม่ทำ
อือหือ
อ่ะคนอื่นทำอะไรบ้างอ่ะกรมศิลป์เขาทำเรื่องมรดกที่จับต้องที่
อะไรอะคะท่าน ใช่
จับต้องได้ถูกไหมครับเรื่องโบราณสถานเรื่อง
ใช่ค่ะ ท่านอ่าค่ะ
ภาษาเรื่องวรรณกรรมอะไรพวกนี้การแสดงอะไรที่เป็น
ค่ะ
ดั้งเดิมอย่างเงี้ยกรมศิลป์ทำกรมร่วมสมัยเขาก็ทำเรื่องพวกเรื่องใหม่เรื่องการต่อยอดการสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้กลับมาหาเราละศาสนาก็ทำเรื่องศาสนาไปที่ไม่ใช่เรื่องของพุทธโดยตรงนะครับก็เป็นเรื่องคำสอนเรื่องเผยแพร่ไปของเราคือตัวเนื้องานที่เป็นอันแรกเลยคือวัฒนธรรมพื้นบ้านทั้งหมดเราทำเรื่องค่านิยม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
เราทำ
ค่ะ
เรื่องมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทั้ง6สาขาเราดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติและขึ้นทะเบียน กับนานาชาติเป็นยูเนสโกด้วยอันนี้คือกรอบที่เป็นด้านวัฒนธรรมอีกส่วนหนึ่งเรายังทำงานที่เป็นคอนเทนต์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นเรื่องภาพยนตร์วีทัศน์ซึ่งปัจจุบันเราก็ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็น
อืมค่ะ ค่ะ
หน่วยงานประสานงานหลักที่เรียกว่า Focal Point ด้านภาพยนตร์ละครซีรีส์แอนิเมชันเกมด้วย
ค่ะ
ครับก็จะเห็นว่าเนื้องานนี้ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็เป็นงานที่ทั้งเป็นงานดั้งเดิมและงานที่ร่วมสมัยอยู่ในปัจจุบันที่เกี่ยวข้องด้วยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซ้อนกันกับศิลปะร่วมสมัยนะครับเป็นการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานที่เชื่อมต่อกันเชื่อมโยงกันเป็นจิ๊กซอว์ทำงานด้วยกันครับ
อืมค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องของภาพยนตร์ใช่ไหมคะภาพยนตร์เนี่ยถ้าพูดถึงร่วมสมัยจะเป็นหนึ่งในหนึ่งอยู่ในสาขาที่ทางร่วมสมัยดูแลถูกไหมคะ
ครับ
แล้วคราวนี้ว่าอย่างในส่วนของกรมส่งเสริมเนี่ยก็จะดูในเรื่องของกฎกติกาหรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าเกิดว่ากรมส่งเสริมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทำงาน2ด้านนะครับ
ค่ะ
ด้านแรกคือการกำกับดูแลการประกอบกิจการคือเรื่องของการขออนุญาตโรงภาพยนตร์เรื่องของร้านเกมร้านคาราโอเกะ
อือฮึ ค่ะ
อะไรประมาณนี้อันนี้คือการประกอบกิจการ
อ๋อ
ส่วนที่ 2ก็คือเรื่องกำกับดูแลมี2ส่วนนะครับนอกจากประกอบกิจการแล้วดูคอนเทนต์ที่เผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
คือเนื้อหาหนังหรือเกมหรือคาราโอเกะที่เผยแพร่นะต้องมาตรวจกับเรา
ค่ะ
แล้วก็จัดเรตติ้งแล้วเผยแพร่ออกไปอันนี้คือส่วนการกำกับดูแลก้อนที่2คือการก้อนการส่งเสริมการผลิตการพัฒนาบุคลากรการจัดเทศกาลการพาคนไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นส่วนที่เราดูแลอยู่ฉะนั้นตอนนี้กรมส่งเสริมรับผิดชอบ2ขาทั้งขากำกับดูแลกับขาการส่งเสริมด้วยครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะโอ้ท่านคะนี่ก็งานหนักมากสิคะเนี่ย
ครับก็ถือว่าเป็นงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในกรมแล้วก็ เริ่มทำงานกันอย่างจริงจังเมื่อ 2-3 ปีนี้นะครับแล้วก็จะขยายผลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ทำงานร่วมกับทางสสรก็มีกองทุนแต่สสรไม่ได้ทำงานภาพยนตร์โดยตรงเขาจะมีกองทุนให้สำหรับคนที่จะขอทุนในอุตสาหกรรมนี้ซึ่งเป็นหนึ่งใน7สาขาที่เขาทำอยู่หรือ9สาขาแล้วจะเรียกนะครับแล้วก็ประสานกับสำนักงานปลัดกระทรวงที่ดูแลเรื่องของบอร์ดภาพยนตร์แล้วงานส่งเสริมบางส่วนที่เราไม่ได้ทำก็จะทำด้วยกันนะครับ
ค่ะ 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 อืม
งานภาพยนตร์ของกระทรวงยังอยู่ที่หอภาพยนตร์ด้วยนะครับเรื่องของการเก็บ
ค่ะ อืม
สื่อภาพยนตร์หรือวิดีทัศน์ที่เป็นลักษณะของหอจดหมายเหตุนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างหอภาพยนตร์แห่งชาตินี่จะอยู่ในส่วนของกรมด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นองค์การมหาชนครับไม่ได้เป็นกรมครับเน้นหนักเรื่องการลักษณะของการบันทึกสิ่งเกี่ยวเนื่องคือเป็นจดหมายเหตุแล้วก็ส่งเสริมใช้ภาพยนตร์มาส่งเสริมการเรียนรู้ให้คนได้เข้าใจว่าภาพยนตร์มันมีมิติอะไรบ้างทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือส่วนของภารกิจที่เกี่ยวข้องในกระทรวงที่
อ๋อ ค่ะ
3-4 หน่วยงานที่ทำด้วยกันครับ
ค่ะท่านคะอย่างแน่นอนเลยอย่างหนึ่งที่จะต้องดูแลก็คือศิลปินแห่งชาติถูกไหมคะอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของทางสวทใช่ไหมคะ
ครับ ครับเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลที่เรียกว่าทรงคุณค่านะครับ
ค่ะ
คือภาษาเราเรียกเอตทัคคะคือเป็นผู้รู้ที่มี
อ่าฮะ
ประสบการณ์สูงแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้ชนียบุคคลเป็นบรมครูอะไรประมาณนั้นนะครับที่ท่านได้ทำงานรับใช้สังคมมานานเราก็ยกย่องให้เกียรติท่านดูแลท่านจัดสวัสดิการให้ท่านครับ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ว่าอย่างในส่วนของศิลปินรู้สึกว่าเราจะมีหออัครศิลปิน
ครับหอคณะศิลปินก็เป็นเหมือนเรียกว่าเป็น <coughs> พื้นที่ของการเรียนรู้ที่เผยแพร่ ผลงานขององค์อัครศิลปินคือในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับอันนั้นตอนแรกก็ชื่ออัครศิลปินคือพระนามที่เราถวายสมญานามพระองค์ท่านเป็นกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติถวายนะครับแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ
ในนั้นนอกจาก ผลงานของพระองค์ท่านแล้วก็จะมีผลงานของศิลปินแห่งชาติจัดแสดงที่นั่นด้วยแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้เด็กได้เรียนศึกษาหรือคนสนใจสามารถไปเรียนรู้ได้ครับอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
คลอง 5นะครับอยากให้ไปดูงานดีมากครับผมครับ
ใช่งานดีมากแล้วก็สวยมากนะคะอยากให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยได้เดินทางไปดูจริงๆเพราะว่า
ครับ ครับ
จะมีผลงานของในหลวงรัชกาลที่9ด้วยใช่ไหมคะที่เป็นผลงานฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ยังจะมีผลงานของศิลปินแห่งชาติท่านอื่นๆอีกหลายๆท่าน
ทุกสาขาครับทั้งทัศนศิลป์ทั้งวรรณศิลป์แล้วก็ศิลปะการแสดงอยู่ที่นั่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะคราวนี้ว่าอย่างตอนนี้ค่ะท่านมารับตำแหน่งเนี่ยท่านมีแนวนโยบายในการทำงานของท่านยังไงบ้างคะสำหรับในส่วนของสวทณปัจจุบันนี้ค่ะ
คือผมมองว่า <coughs> นอกจากงานเดิมที่เราทำอยู่แล้วนะครับซึ่ง
อือฮึ
พูดตะกี้คือตัวเนื้องานนะครับผมมองว่างาน
ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
ซึ่งอันแรกก็คือว่าถ้าเราใช้ศิลปะวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นทุนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มาผ่านกระบวนการทำงานของเราร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนมันจะทำให้เป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้คนพัฒนาคนได้ส่งเสริมการเรียนรู้ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมและให้สังคมสามารถที่จะใช้วัฒนธรรม
อือฮึ
ในการอยู่ร่วมกันหรือในการที่จะสร้างความเข้าใจระหว่างกันได้หรือพัฒนาสังคมได้นั่นคือมิติที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มิติที่สองคือศิลปะวัฒนธรรมมันคืออาชีพนะมันคือรายได้
ค่ะ
มันคือทำให้คนมีอาชีพมีรายได้เกิดเศรษฐกิจได้เกิดสินค้าเกิดบริการเกิดผลงานทางศิลปะอะไรเยอะเกิดการแสดงทั้งหมดมันคืออาชีพและรายได้ด้วยเช่นกันก็มิติที่สองคือเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจตั้งแต่ฐานรากจนกระทั่งประเทศและก็ถ่ายทอด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องไปถึงนานาชาติได้ด้วยนะครับซึ่งหลายประเทศก็ใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสร้างเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ในส่วนที่ 3คือวัฒนธรรม
ค่ะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
อือฮึค่ะ
เป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิสร้างความสัมพันธ์ทั้งเรากับต่างประเทศและก็ประเทศอื่นๆด้วยอันนี้ก็หลายประเทศก็ทำซึ่งเราก็พูดถึงเกาหลีพูดถึงญี่ปุ่นพูดถึงอเมริกาอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือในการทำงาน
ค่ะ อือฮึ
ในการเชื่อมโยงด้วยและในการสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ว่าอย่างในส่วนของทางท่านทางสวทใช่ไหมคะท่านอย่างยกตัวอย่างนะคะตอนนี้โยชอบมากเลยกับโครงการที่เกี่ยวกับอาหารค่ะท่าน
ครับ
ค่ะ
เข้าใจครับ
ที่
เรื่องอาหารใครก็ชอบครับโดยเฉพาะตอนนี้คือกำลังตามหากันอยู่ว่าเมนู 77เมนูที่ประกาศออกมามันอยู่ตรงไหนแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็
คือแบบว่าโยเอามาอ่านดูแล้วแบบตามอยากจะตามหามากเลยค่ะอ่ะโอเคอย่างภาคกลางอย่างไก่ย่างบางตาลเราพอเห็นนะคะอยู่บ้าง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็อย่างอยากจะทานอย่างเช่นอันนี้ค่ะแกงคั่วชะครามปูไข่อย่างเงี้ยค่ะท่าน
ครับ ครับ
อ่า
ครับบวกครับครับครับ
ของภาคกลาง ใช่อย่างของภาคกลางก็จะมีขนมเกสรลำเจียก
ครับ
ค่ะคือ
อันนี้
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับโทษที
ค่ะอย่างเหล่านี้เนี่ยค่ะท่านมีการคัดเลือกยังไงคะมันเหมือนเป็นอาหารหลายอย่างคือเป็นอาหารที่เหมือนเป็นอาหารพื้นถิ่นซึ่งบางทีอาจจะไม่คุ้นหูอะค่ะ
ก็จริงๆเจตนารมณ์ของโครงการนี้เราเห็นว่าอาหารคือวัฒนธรรมอาหารคือมรดกอาหารคือภูมิปัญญาซึ่งบรรพบุรุษของเราได้คิดแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมามันไม่ใช่แค่เรื่องของ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพื่อการกินอยู่เท่านั้นแต่มันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องของสุขภาพเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องแบบแผนการกินถ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรบางอย่างที่ คนสมัยก่อนอ่ะคิดอาหารเป็นยานะ ไม่ได้คิดอาหารเป็นแค่อาหาร
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารที่เป็นของดีอยู่แล้วสามารถที่จะรื้อฟื้นเข้ามาให้คนรู้จักแล้วคนมาดูแลว่าอาหารเนี้ยมันปรุงยังไงมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรมันคือทั้งเสน่ห์มันคือภูมิปัญญาและมันคือมิติของวัฒนธรรมที่เชิดชูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราเลยเรียกว่า1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่น
ค่ะ ค่ะ
คนก็จะรู้จักมากขึ้นคนก็อยากสนใจ
อืม
ย้อนเรื่องราวไปถึงว่าเอ๊ะทำไมนอกจากอาหารแล้วอาจจะค้นหาเรื่องอื่นได้อีกด้วยอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
เบื้องหลังความคิดของการทำโครงการนี้เราก็เรียกว่ารสชาติที่หายไปจริงๆอะรสชาติไม่ได้หายเพียงแต่เราอะไม่ได้เอามันมากินเอามาปรุงแค่นั้นเองถ้าเราปรุงเมื่อไหร่รสชาติก็ยังคงอยู่แล้วก็ความเป็นเสน่ห์ความเป็นคุณค่าของมรดกพื้นบ้านอะไรก็ยังอยู่ด้วยครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วิธีการคัดเลือกอะเราทำเป็นปีที่2
ค่ะ อือฮึ
ปีที่ 2เราก็ถอดบทเรียนจากปีที่แล้วว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้างก็มีบางจังหวัดบอกว่าการมีเวลาน้อยบางท่านอาจจะไม่รับรู้ก็ทำกันในวงที่ไม่กว้างมากนัก
ค่ะ
ปีนี้เรามีกรรมการ2ชั้นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ในส่วนของส่วนกลางเองก็กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแนวทางไปนะครับโดยถอดบทเรียนจากปีที่แล้วแล้วก็ส่งไปให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็มาเลือกองค์คณะของท่านเองว่ามี
อือฮึ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็มาช่วยกัน สำรวจดูซิว่า
ค่ะ
เมนูอะไรที่เป็นเมนูที่มันเป็นของพื้นถิ่นเราเองและก็เป็นเมนูที่มีคุณค่าแล้วอยากจะยกขึ้นมาเพื่อให้คนได้รู้จักแล้วก็มาโปรโมททำเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอะไรต่างๆขึ้นมานั่นคือกระบวนการ
ค่ะ
พอเลือกมาเสร็จแล้วยังไม่พอครับเรามีอาหารที่3ประเภทนะขาวหวานว่างนะครับอาหารขาวอาหารหวานนะให้เลือกมาอย่างน้อยก็ไม่เกิน
อือฮึ หวานว่างค่ะ
อย่างละ3รายการ
ค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดโหวตซิว่าจังหวัดเขาน่าจะเอาเมนูอะไรในปีนี้
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นกระบวนการมีส่วนร่วมมันเกิดขึ้นแน่นอนและที่สำคัญนะปีที่แล้วบอกว่าคนไม่ค่อยรู้จักเราก็เลยให้มีอินฟลูเอนเซอร์จังหวัดเข้ามาด้วยเขาจะได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์งานให้คนรู้จักก็ปีนี้กระบวนการเข้มข้นขึ้นหลายจังหวัดก็แข่งขันกันน่าดูเลยนะครับคนโหวตเกือบ
ค่ะ ค่ะ
200,000 คนนะครับทั่วประเทศถือว่ามีคนเยอะมาก
โอ้โฮ
บางจังหวัดเมนูที่ชนะโหวตถึง
ค่ะ
20,000 กว่านะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าคนสนใจมากทีเดียวครับ
ค่ะก็ขนาดโย
สนใจเมนูไหนไหมครับ
อุ้ยหลายเมนูมากเลยค่ะดูแล้วถึงขนาดที่ว่าเดี๋ยวคุณโยคุณอาจจะมีสักอีกหนึ่งรายการแล้วก็จะบอกว่าตามล่าหาเมนูเหล่านี้แหละค่ะ <chuckles> อีกสักหนึ่งรายการเลยค่ะเพราะว่าอย่างเนี้ยเอา
<laughs> อืม ครับ เราพาดหัวไปบ้างแล้วบางอันชื่อน่าสนใจเช่นแกงอีเหี่ยวของเพชรบูรณ์ เป็นยังไงเอ่ยอันนี้ยังถ้าอยากดูรายละเอียดเข้าไปดูในเว็บกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ แต่ว่าเรายังไม่อยากเปิดทั้งหมดเราอยากให้ท่านค้นหาแล้วก็เดี๋ยวกลางเดือนประมาณกลางเดือนกันยานะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
ประมาณวันที่ 20 ถึง 22 นะครับเราจะยก
ค่ะ
77 เมนูมาให้ท่านชิมเลยว่าเป็นอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไรแล้วท่านจะได้รู้ว่าอาหารถิ่นที่จังหวัดเขาภูมิใจนักหนานั้นเป็นอย่างไรและเมื่อท่านไปจังหวัดท่านต้องไม่พลาดรายการเหล่านี้ฉะนั้นเรามี2ปีแล้วนะจังหวัดละ2เมนูแล้ว6
ค่ะ
6 6 7เดี๋ยวปี6
ค่ะ
6 8เราจะขยายผลต่ออีกนะครับ
ค่ะสุดยอดมากเลยค่ะถ้าไงแล้วเดี๋ยวโยขอพักสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ทุกเรื่องบ้านสร้างใหม่ต่อเติมด้วย EPD มวลเบาได้บ้านเย็นที่แข็งแรง แต่ถ้าบ้านเก่าทรุดร้าว รั่ว ร้อน เหล็กเป็นสนิมปูนระเบิด แก้ไขได้ ฟังรายการช่างรู้คู่บ้าน ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง วันอาทิตย์เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็น ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานมีคำตอบแก้ไขได้ หรือโทร 091 789 3563
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ FM 97 Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 19:30 น.
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
9แถลงข่าวและพาคนไปดู
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็กลับเข้าสู่รายการนะคะคุยกับท่านหลังไมค์เพราะว่ายังไม่จบเรื่องอาหารเพราะโยนเนี่ยพอเห็นรายชื่ออาหารปั๊บท่านคะอยู่ตรงไหนบ้างคะเนี่ย
ครับ
ค่ะท่านคะนอกจากในส่วนของอาหารแล้วนะคะตอนนี้ก็แน่นอนเลยว่าเดี๋ยวจะมีงานเร็วๆนี้ถ้ายังไงแล้วพอมีงานท่านเมื่อไหร่เนี่ยท่านต้องอัปเดตกับโยเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้โยจะไม่พลาดเด็ดขาดเลยค่ะและแน่นอนแล้วเชื่อเลยว่า
ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ
คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะก็คงไม่อยากพลาดนะคะถ้ายังไงก็สามารถตามดูข้อมูลได้นะคะที่เพจของในส่วนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะอีกเรื่องนึงตอนนี้นะคะเรื่องของเกมค่ะท่านเอ๊ะ
ครับ
กรมส่งพอบอกเอ๊ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเอ๊ะแล้วเกมเอ๊ะแล้วมันอะไรเกี่ยวกับเกมบ้างอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เห็นมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะท่าน
ครับจริงๆแล้วเราจัดมาเรื่องของเกมมาปีที่แล้วก็จัดเรื่องของคอสเพลย์มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เพิ่งจัดไปเมื่อที่แล้วนี้ก็เป็นงานเล็กๆอยู่งานหนึ่งเป็นเรื่องของเกี่ยวกับคอสเพลย์แต่ไม่ใช่เป็นเกมทั้งหมดแต่งานที่จะจัดเนี่ยครับ30
ค่ะ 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 ค่ะ
สิงหา ถึง 1 กันยา3วันที่ชั้น
ค่ะ
7 ไอคอนสยามครับอันนี้จะเป็นมหกรรมเกมที่กระทรวงโดยกรมส่งเสริมจัดแบบเกมไทยและเกมนานาชาติมาเจอที่งานนี้เลย
ค่ะ อือหือ ค่ะ อ่า
เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Thailand International Game Showcase 2024 นะครับหรือเรียกว่ามหกรรมเกมนานาชาตินะครับอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
จัด เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดเนี้ยเราก็มองว่าเกมจริงๆแล้วมันเป็น
อือหือ
เครื่องมือหนึ่งในการที่จะทำให้คนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และก็ได้เรียนรู้เรื่องของการทักษะการแก้ปัญหาหลายๆอย่างรวมถึงเกมสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า tie-in คือเอาเรื่องของ ว่าทำเรื่องอะไรต่างๆเข้าไปหรือสถานที่ต่างๆเข้าไปในเกมได้ด้วยนั้นก็คือเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมสร้างสรรค์วัฒนธรรมได้ด้วยก็เป็นที่มาของ
อะ ค่ะ ค่ะ อือหือ
ที่เราจะทำงานเกมเนี่ยครับก็
ค่ะ
ในงานมีอะไรบ้างใช่ไหมครับอยากรู้ไหมครับ
ค่ะ อยากทราบมากเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับชมฟรีทั้งงานนี้ไม่เสียตังค์ด้วยครับ
โอ้โห
มี
ต้องตามไปค่ะ
8กิจกรรม อันแรกคือบอร์ดเกมหรือการ์ดเกมคือเกมกระดานนะครับที่ได้รับความนิยมอยู่ถ้าใครอยากรู้ว่ามีเกมอะไรบ้างทั้งของไทยต่างชาติไปดูครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่2คือเกมที่เราเล่นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นผ่าน
ค่ะ
PC หรือเล่นผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่ทั้งไทยและ
อ่าค่ะ
เกมต่างชาติก็มาแสดงในงานด้วยยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
Black Desert Online นะครับของเกาหลีก็มาเกาหลีนี่ยกแบบ
อืม ค่ะ
บูธขนาดใหญ่มาเลย 6x12 เมตรมาแสดงในงานนี้เลยนะครับต่อไปก็เรามีนักพัฒนาเกมนี่คนไทยที่เก่งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเราอยากรู้ว่านักพัฒนาเกมเขาทำกันอย่างไรเบื้องหลังเป็นอย่างไรอยากจะเป็นนักพัฒนาเกมต้องทำอะไรบ้างมี30เกมมาให้เล่นไปพูดคุยไปสนทนากันได้
ค่ะ โอ้
และใครที่อยาก
ค่ะ
เป็นนักธุรกิจอยากช็อปนักพัฒนาเกมไปช่วยทำงานก็ไปงานนี้ได้เช่นกันนะครับ
อือหือ
ต่อไปกีฬา e-sport ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยครับคือคนไทยก็มีคนเก่งอยู่หลายคนที่ชนะเลิศการแข่งขันระดับนานาชาติมาแล้ว
ค่ะ ระดับโลก
ใช่ครับ
ค่ะ
มืออาชีพเหล่านี้เขาทำอย่างไรเขาเตรียมตัวกันอย่างไรเบื้องหลังของการจัดการแข่งขันการค้นหาเพื่อจะสร้างทางให้ตัวเองเป็นนักกีฬา e-sport ต้องทำอย่างไรอันนี้เจอในงานนี้แน่นอนได้คือกิจกรรมที่4แล้วนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่5คนที่สนุกสนานกับเรื่องการอยากแต่งตัวเป็นตัวละครในเกมในการ์ตูนคอสเพลเยอร์เนี่ย
อือหือ
มาเจอครับในประเทศและต่างประเทศมาท่านอยากรู้จักใครบ้างในเกาหลีก็มาใครก็มาไปงานนี้ดีกว่าตามดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเพจของงานเนี่ยครับเพจที่เป็นชื่องานตะกี้เนี่ยครับ เราก็จะเห็นมีงานและเพจของกรมส่งเสริมก็จะบอกด้วยว่าใครจะมาบ้างต่อไปยังไม่พอครับสนุกสนานและต้องมีความรู้บ้างนิดหนึ่ง ก็คือเรื่องการสัมมนาระดับนานาชาติโดยเชิญ
ค่ะ
speaker ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เราฟังด้วย
ค่ะ
ยังไม่พอครับนักธุรกิจอาจจะอยากพูดคุยเจรจากันเป็นพื้นที่เจรจาธุรกิจได้ด้วย
อือฮึ
สุดท้ายคนที่ทั้งหมดเนี้ยก็ยังไม่อินเท่าไหร่ อยากสนุกมากกว่านั้น
ค่ะ
มีมินิคอนเสิร์ตด้วยครับ
โอ้โห
Atlas Bowkylion Paper Plane Paper Plane ก็จะมา
ค่ะ
อันนี้คือทั้งหมด
ค่ะ
คิดบวก10ก็จะมา มีอีกหลายส่วน
อืม
VTuber ก็มาด้วยครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคือส่วนที่จะเกิดขึ้นในงาน แล้วก็เราคาดหวังว่า 3 วันเนี่ยครับมีคนมาชมไม่น้อยกว่า 50,000 คน เงินหมุนเวียนจากงานนี้ไม่น้อยกว่า
ค่ะ
70 ล้านเกิดขึ้นแน่นอน ตอนนี้เริ่มตื่นตัวมากกับทั้งคนในวงการและคนนอกวงการก็อยากไป
ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปได้นะครับ เพราะเกมที่อยู่ในงานเราจะบอกเกมนี้เรตติ้งอะไร เหมาะสำหรับคนอายุกี่ปีเล่นได้อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ได้ทั้งความรู้และความบันเทิง แล้วก็อย่างน้อยที่สุดท่านก็ได้รู้จักวงการของเราอะก้าวหน้าไปถึงไหน อยู่ระดับไหน
ค่ะ
และนานาชาติก็เป็นอย่างไรบ้างก็อยากให้ไปครับ
ค่ะ จริงๆแล้วผู้ปกครองไปก็ดีนะคะก็จะได้เข้าใจนะคะว่าไอ้เหล่าบรรดาที่ว่าเกมเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงบ้างและงานนี้เหมือนโลกของคนที่เป็นเกมเมอร์เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะพอท่านไปดูแล้วมีเกมอันไหนน่าสนใจบ้างไหมคะท่าน
หมายถึงเกมที่จะอยู่ในงานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆมีหลายๆเกม อย่าง Summoner Master อันนี้เป็นเกม
ค่ะ
การ์ดฝีมือคนไทยนะ
โอ
ครับ
้
ใครอยากรู้ก็ไปดู
ค่ะ
Quest Master ก็ใช่นะครับ
อืมค่ะ
เกมเกาหลีที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ครับ รู้จัก Ragnarok ไหมครับ
ค่ะ และเดี๋ยวลองรู้จักค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆปัจจุบันก็อยากไปดูครับ แต่ก็เขาก็มาด้วย
ค่ะ
อย่างตะกี้บอกแล้วครับ
โอ้โห
เกมเกาหลีของ Black Desert Online ก็มานะครับ
ค่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างเกม player ดังๆ
ค่ะ
ก็มานะครับ คุณอาซาจากเกาหลีใต้
อือหือ
คุณยางยีจากเกาหลีใต้ คุณเวลจากเกาหลีใต้
ค่ะ
คือคอสเพลเยอร์ที่มีชื่อเสียง ใครอยากเจอใครเป็น
ค่ะ
XC ตามไปดูครับ ของเมืองไทยก็มีนะครับ CMYK Cosplayer อันนี้มานะครับ ของ Jasper C ก็มาด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณเทม รู้จักคุณเทมใช่ไหมครับ
ค่ะรู้จักค่ะ
เป็นคอสเพลเยอร์ที่ ดังมากนะครับออนนี่ก็มาแป้งเอมิลก็มา อันนี้เฉพาะไทยนะครับนั้นจะมีทั้งไทยและนานาชาติครับอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เกมก็จะมีเกมทุกแนวนะครับ ไม่ว่าเป็นแอคชั่น เกมผจญภัย เกมปริศนา เกมจำลอง เกมกลยุทธ์ เกม RPG เกมอินดี้อะไรมีหมดเลยครับ เกมที่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดได้หมดนะครับฉะนั้นผมคงยกตัวอย่างไม่หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าชื่อเกมจริงเล่าก็ไม่จบละครับ
ค่ะคราวนี้นี่จะ ค่ะคราวนี้ว่าจะจัดจนถึงวันที่เท่าไหร่คะท่าน
30 ถึง 1 ครับปลายเดือนนี้ครับ
30
30 สิงหาถ
ไปเดือนนี้เลยนะคะถึงวันที่ 1นะคะเพราะฉะนั้น
ึงกันยาครับ ตามเวลาห้างเลยครับครับ ตามเวลาห้าง
ค่ะ
ห้างเปิดเราเลิกงาน
อ่า
ห้างปิดเราหยุดงานครับ
<laughs> ค่ะท่านคะคราวนี้อ่ะอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนไม่พูดไม่ได้เป็นกิจกรรมที่โยชอบมากๆคือกิจกรรมของศิลปินแห่งชาติสัญจร
ครับผม อันนี้เรามีศิลปินแห่งชาติตั้งแต่ปี
ค่ะ
28 มา เราประกาศศิลปินแห่งชาติไปแล้ว 355 ท่าน
ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่171ท่าน และท่านเหล่านี้อย่างที่ผมบอกก็เป็นบรมครูที่แบบได้รับการ
ค่ะ อือฮึ
ยอมรับแล้วก็ท่านเองก็อยากจะถ่ายทอด
ค่ะ
งานศิลป์ฝีมือของท่านทั้งทัศนศิลป์ทั้งวรรณศิลป์ทั้งศิลปะการแสดงให้กับคนที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปหรือศิลปินเองก็ไปเรียนรู้กับเขาได้เราก็เลยจัดเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าศิลปินแห่งชาติสัญจรซึ่งจัดมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
47 เป็นต้นมานะครับ
ใช่ใช่นานมากค่ะ
ครับและปัจจุบันก็ยังจัดอยู่เฉพาะมีช่วงโควิดที่เว้นไปหน่อยหนึ่งนะครับผมเอาปีนี้เลยดีกว่านะครับเวลาน้อยนะ
ค่ะ
ครับ
อือฮึค่ะ
ปีนี้จัดไปแล้วที่เชียงใหม่เมื่อ 15-16 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าใครยังอยากสัญจรอยู่
ค่ะ ค่ะ
3-4 กันยานี้ที่โคราชครับร่วมกับราชภัฏนครราชสีมาจัดกิจกรรมเราเรียกว่าสอนศิลป์ถิ่นกวีขับกล่อมดนตรีพื้นบ้านร่วมสารงานศิลปวัฒนธรรมเมืองโคราช
อ่า ค่ะ ค่ะ
จะมีศิลปินพื้นบ้านที่เป็นเพลงโคราชดนตรีการแสดงรวมทั้งนาฏศิลป์ร่วมสมัย และ
ค่ะ
ที่สำคัญคือออกแบบ character แบบ art toy
อ๋ออาร์ทอยค่ะ
นี้ด้วยนะครับฉะนั้นก็จะเห็นว่าศิลปินแห่งชาติกับศิลปะสมัยใหม่ไปด้วยกันได้อยากรู้อยากไปอยากก็ไม่อยากให้ท่านพลาดนะครับ
ค่ะ
สมัครได้ไปร่วมงานนี้ได้ฉะนั้นในส่วนนี้คือเราได้เรียนรู้ศิลปะ
ค่ะ
เทคนิควิธีการต่างๆจากบรมครูปูชนียบุคคลที่เป็นศิลปินแห่งชาติเลยโดยตรงครับ ใครเป็น
ค่ะ
FC ใครตามไปดูได้ครับทั้ง3
<laughs> เชื่อเชื่อเชื่อแน่นอนค่ะว่าจะมี FC มากมายค่ะสุดท้ายแล้วค่ะท่านจากตรงนี้ไปเนี่ยค่ะจะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะที่เราจะต้องติดตามนะคะในส่วนของสวทที่กำลังจะทำค่ะ
คือนอกจากที่ผมพูดถึงทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะมีโครงการหลายโครงการมากที่ดำเนินการอยู่ส่วนแรกคือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งหมดเรายังจัดอยู่ต่อเนื่องถึงปลายปีอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูที่ปฏิทินของศูนย์วัฒนธรรมประเทศไทยจะมีรายการแสดงเฉลิมพระเกียรติเป็นมหกรรมการแสดงนานาชาติซึ่งทุกท่านรอคอยอยู่เดี๋ยวก็เริ่มแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
โขนมวยที่ศิลปาชีพเดี๋ยวจะมาแล้วพฤศจิกาจะเริ่มพฤศจิกาก็จะมีแล้วนี่ผมพูดถึงเฉพาะกิจกรรมการแสดงใหญ่ๆที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เรายังทำเรื่องของ Soft Power ทั้งเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์
ค่ะอือหือ
ละครซีรีส์แล้วก็เรื่องของสารคดีแล้วก็เรื่องของเกมแล้วก็จะมีเราร่วมกับ อนุ Soft Power ด้านหนังสือ จัดงานสัปดาห์หนังสือระดับชาติเดือนตุลานี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นและก็อย่าลืมนะครับคุณโยตามไปดูอาหารนะที่พาราไดซ์พาร์คที่
ค่ะ ค่ะ โอ้อัน
20-22 ของดี 76 77 จังหวัดที่เป็นเมนูที่
ค่ะ
ควรจะต้องไปชิมไปลองครับไปดูได้เลยอันนี้ก็เป็นงานเร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
อืม อันนี้นิโยจะแบบว่าจุดธูปแบบว่าอยากให้เร่งวันเร่งคืนเลยค่ะท่าน <laughs> เพราะแค่ดูแค่ดูจากเมนูแล้วเนี่ยเชื่อนะคะว่าหลายๆท่านนะคะทั้งคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยค่ะจะต้องสนใจมากๆเลยแค่ฟังอย่างนี้ทำให้รู้ว่าประเทศไทยเราจริงๆแล้วนี่แหละวัฒนธรรมนี่แหละค่ะคือ
ครับ
Soft Power จริงๆเราสามารถที่จะเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะท่าน
ใช่ครับเดี๋ยวปลายปีนี้ เรามีข่าวดีนะครับ
อือฮึ
เราขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกมาแล้ววัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือโขน
ค่ะ ค่ะ โอ
โขนโนรานวดไทย3อันเนี้ย
้
ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อือหือ
ตอนนี้ปลายปีนี้เราจะได้ขึ้นคิดว่าจะน่าจะได้ขึ้นอีก2รายการ อันแรกคือต้มยำกุ้งเมนูที่ทุกคนคิดถึงทั่วโลกน่าจะได้ขึ้นกับยูเนสโกอันที่2ก็คือเราขึ้นร่วมกับอีก5ประเทศคือเคบายา
ค่ะ ค่ะ เคบายา
ฉะนั้น ปลายปีนี้เราน่าจะฉลอง2รายการนี้ด้วยกัน และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ15พฤศจิกาเราจะทำให้เทศกาลลอยกระทงเป็นเทศกาลแบบ
ค่ะ
World Event เป็นเทศกาลที่
ค่ะ
ต่างชาติต้องมาเที่ยวคล้ายๆสงกรานต์เราจะทำร่วมกับรัฐบาลกับอีกหลายหน่วยงานยกระดับเทศกาลลอยกระทงให้เป็นเทศกาลที่เป็นการท่องเที่ยวที่คนอยากมาเที่ยวมาสนุกสนานกันอันนี้เป็นตัวอย่างปีหน้า
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะมีกิจกรรมพัฒนาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน9สาขากับ9สมาคมยกระดับการแสดงให้น่าสนใจมากขึ้นและก็เตรียม
ค่ะ
ทำงาน ถวาย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกรมสมเด็จพระเทพ72
ค่ะ
70 พรรษาด้วยอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างของงานที่จะเกิดขึ้นในปีนี้และปีหน้าครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะท่านถ้ายังไงแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะพอใกล้ๆงานอะไรแล้วนะคะอาจจะแบบว่าดูนะคะเรียนเชิญท่านมาอีกรอบ
เดี๋ยวอัปเดตและส่งข้อมูลให้ยินดีครับ
ได้ค่ะค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านประสบมากๆเลยนะคะแล้วก็
ขอบคุณเช่นกันครับ
ให้กำลังใจนะคะเพราะงานเยอะมากๆเลยนะคะแต่ที่สำคัญนะคะงานอาหารยังไงโยก็ไป
ครับ
<laughs> ค่ะยังไงต้องขอบ
ครับต้องขอบคุณทั้งสื่อและเครือข่ายทั้งหมดที่ช่วยทำงานจริงๆแล้วกรมเรามีบุคลากรแค่300กว่าคนแต่เราทำงานได้ด้วยเครือข่ายแล้วเครือข่ายช่วยกันทำงานทั้งในและต่างจังหวัดและก็เครือข่ายที่อยู่ต่างประเทศด้วยสภาวัฒนธรรมองค์กรอื่นๆที่ทำงานศิลปวัฒนธรรมต้องขอบคุณด้วยครับรวมถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดและก็ทุกท่านนะครับและก็หน่วยนโยบายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดกระทรวงท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็สนใจที่ทำงานวัฒนธรรมโดยเฉพาะใช้วัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผมว่าอันนี้คือทิศทางที่เราทำมากันอย่างเป็นปึกเป็นแผ่นแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าเราจะเข้มแข็งขึ้นในเรื่องนี้แน่นอนครับแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านประสบมากๆเลยนะคะท่านอธิบดีนะคะก็ให้กำลังใจนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรายการนะคะเดี๋ยวในวันจันทร์หน้านะคะเป็นวันแห่งศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะต้องติดตามโยทำไมคะเพราะโยจะพาทุกท่านไปที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแต่จะเป็นยังไงต้องติดตามโยไปในสัปดาห์หน้านะคะถ้ายังไงแล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณคุณโยครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM